บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกณฑัญโญปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสา ชรันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกัง ทชคังปชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิ ปาการสะเสสาปการสันติตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปกาลลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญจระมัจฉัมหิวิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิยุชฌิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาฬวะกะมักขะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นาฬาคิริง คะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวะกิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัฏฐะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ธาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขตมโน ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะกัฏฐมุทะรัง อิวะ คัพภินียา จิญจายะทุทะวะจะนัง ชะยะกายะมัชเฌ สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อะติอันตะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง พรัหมัง วิสุทธิชุติมิทธิปกาปิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเนสรเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัททวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยยะนโรสปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปาณินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิฏฐังพรัหมจายิสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขิณาปทักขิณานิกัตตวานลภันตเถปทักขิเน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเม ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเม ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเม บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเปคะเรโพธิกะเร ตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันเตปุชิตา โสทิงกโรนเตนทะ วิหารมันตะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปติ อุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สันปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะลัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุ สมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัมธัมโมสัมเพปิ ธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมปริ อริยปวิเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัตตะขัง นิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะตัมหิอัมเหหิสัม สัมภะตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ